เด็กสองคนนี้เนี่ยถูกแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยถึงแก่ความตายนะคะ
ช่วยผมด้วยนะพี่
เดี๋ยวพวกกูอ่ะหาทางช่วยพวกมึงออกมาเอง
แต่เขายังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ คุณตำรวจทราบดีใช่ไหมฮะว่าเขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่
กูโคตรอิจฉามึงเลยแม่มึงเนี่ยโคตรดีเลยพวกมึงทุกคนนี้ดีนะมีแม่กูไม่เห็นมีแม่ แบบคนอื่นบ้าง
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังคนรักหนังวันนี้ผมจะมารีวิววัยเป้งนักเลงขาสั้น 2 ก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับงั้น เราไปเริ่มกันเลย การกลับมาของภาพยนตร์ไทยวัยเป้งนักเลงขาสั้น 2 ในรอบ 10 ปีแม้ว่าเนื้อหาของภาคแรก จะลงเอยตามในสิ่งที่ควรจะเป็นแต่การเลือกสารต่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของผู้กำกับพชอานนท์เพราะมีการร้อยเรียงเนื้อหาสุดโจ่งแจ้งเพื่อเชื่อมโยงพล็อตความเป็นมาของเรื่องราว และมีการโยงใยตัวละครจากภาคแรกสู่ภาค 2 แบบจับนู่นผสมนี่ อีกทั้งเนื้อหายังเติมประเด็นทางสังคมมามากจนเกือบล้นแถมขนมุกตลกจังหวะโบบสไตล์เดิมๆมาเสริมรสชาติให้ครบรสมากขึ้นทว่าสิ่งเหล่านี้กลับไปไม่ถึงปลายทางสักทาง วัยเป้งนักเลงขาสั้น2เล่าเรื่องราวของพี่เป้งและป๋องแปงหลังจากมีเสียไปน้องชายก็หันหน้าเข้าสู่อบายมุขหลังจากกลับมาจากฝรั่งเศสเป้งต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่มาพร้อมความขัดแย้งของกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนเลือดร้อนกับความรุนแรงและสูญเสียโดยที่ต่างฝ่ายต่างไม่ตั้งใจทำให้เกิดเหตุการณ์พลิกชีวิตของกลุ่มลูกผู้ชายและลูกผู้หญิงลูกกลามใหญ่โตเกินจะรับมือพี่เป้งจะรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้อย่างไร ตำนานนักเลงติดกิ๊บและเส้นแบ่งของนักเลงบอกว่าเป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่ค่อนข้างให้ความเบาสมองและผ่อนคลายไปกะ บอมุกตลกแบบไทยๆมากกว่าความเข้มข้นในการชูโรงการรับเป็นนักเลงขาสั้นของพวกเขาเหล่าเด็กนักเรียนทั้งสองโรงเรียนเพราะเนื้อหาแทบจะดำเนินออกมาเป็นหนอเส้นตรงและลงงบสนทนาให้รับรู้แบบตรงๆเลยว่าความเป็นมาของการกลับมารอบนี้เป็นยังไงการต่อสู้ของพวกเขาไม่ได้ให้ความรู้สึกที่สื่อถึงการเป็นนักเลงหรืออันธพาลในแบบที่ควรจะเป็นไม่เพียงเท่านั้นเพราะเนื้อหาของภาพยนตร์ยังเลือกลงในประเด็นใดประเด็นหนึ่งไม่มากพอ ทำให้เราอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกร่วมทั้งใน part ของแอคชั่น และความดราม่าที่ไม่ถึงเครื่องประเด็นทางสังคมที่ภาพยนตร์ต่อองค์การจะสื่อสารออกมาอยู่นะเพราะมีหลายๆประเด็นสอดแทรกและให้แง่คิดได้ค่อนข้างเข้ากับยุคสมัยทั้งมิตรภาพระหว่างเพื่อนความสัมพันธ์ในครอบครัวความรับผิดชอบความหลากหลายทางเพศการเป็นคุณครูที่เด็กนักเรียนยอมรับและอื่นๆอีกพอสมควรซึ่งสิ่งเหล่านี้เกือบจะถ่ายทอดออกมาได้ดีแต่ด้วยระยะเวลาของฉากต่างๆและการเกลี่ยเนื้อหาจึงทำให้รูปแบบของแต่ละประเด็นค่อนข้างผิวเผินประเด็นต่างๆที่เรากล่าวว่าไปข้างต้นมีการร้อยเรียงผ่านเหล่าตัวละครเด็กหนุ่มนับสิบชีวิตซึ่งมีการวาง character ภูมิหลัง และปมปัญหาของพวกเขาแตกต่างกันออกไปทำให้แต่ละคนมีเส้นเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าติดตามถ้าหากได้ลงรายละเอียดมากกว่านี้ จะเป็นสิ่งที่สะท้อนการใช้ชีวิตในแต่ละรูปแบบได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกับการดำเนินเรื่องราวค่อนข้างมีฉากที่ทำให้เรารู้สึกว่าบางส่วนตัดออกได้ และใช้เวลาส่วนนั้นในการขยายเนื้อหาที่จะเร่งเร้าอารมณ์ และกลายเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่อง หรือภาพจำเสียดีกว่าการกลับมาของทีมนักแสดงชุดเดิมนิกคุณอาทิตย์เน็ต ศิรภพ โตสอัครรัตน์ บิวกิติพัฒน์และคนอื่นๆ ถือว่าผ่านประสบการณ์ในการเป็นนักเลงจากภาคแรกมาแล้ว และมีความเชื่อมโยงในคาแรคเตอร์ตัวละครเดิมอยู่พอประมาณจึงทำให้การแสดงของพวกเขาประคับประคองในการสานต่อความรู้สึก และการเติบโตของพวกเขาแม้ว่าบทพูดจะค่อนข้างเป็นบทแบบตะโกน แต่ในสิ่งที่ต้องการจะสื่อสารออกมานั้น ก็ไม่ได้แย่สัทีเดียวในการดำเนินเรื่องราวมัน อาจจะยังไม่ค่อยกลมกล่อมสักเท่าไหร่ เพราะบางคนอาจจะเป็นมือใหม่ของงานแสดงนั่นทำให้การแสดงของพวกเขาตื้นเขิน และถ่ายทอดมิติตัวละครไม่ได้ดีเท่าที่ควรจะเป็นการแอร์ สะดงสีหน้าแววตาท่าทางรวมถึงน้ำเสียงในการเปล่งออกมาโทนสูง ตามบางถ้อยคำยังไม่ชัดมากขอให้กำลังใจในฉากแอคชั่นของพวกเขาซึ่งน่าจะเป็นส่วนสำคัญ และส่วนที่ยากพอสมควรในการปะทะกันตัวต่อตัวหรือยกผู้เป็นกลุ่มมาปะทะกัน เพราะต้องทำการบ้านในส่วนของมุมกล้องท่าทางงอการแสดงให้ดี ไม่เช่นนั้นอาจจะออกมาเป็นการต่อสู้ไม่สมจริง ซึ่งบางฉากก็เป็นเช่นนั้นจริง ๆ ยังมีส่วนผิดพลาด และรายละเอียดไม่ลงตัว ประมาณหนึ่งอีกทั้งบางส่วนของการแอคชั่นยังทำให้เกิดเป็นความตลกเบาๆมากกว่าบู๊เดือดเดือดดราม่าเช้มๆโดยโปรดักชันของการถ่ายทำมีมาตรฐานค่อนข้างโอเคประมาณหนึ่งมีการเลือกใช้มุมกล้อง ในแต่ละฉากอย่างเหมาะสมเผยให้เห็นใบหน้าอารมณ์ความรู้สึก และรายละเอียดการกระทำต่างๆ ได้ดีแม้ว่า ในระหว่างการต่อสู้จะดูเวียนหัวสักเล็กน้อยจากการยื้อหยุดฉุดกระชากในการต่อยตี และมีบางฉากแอบเห็นข้อผิดพลาดอยู่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดักชันอาจจะไม่ได้ใหญ่โต และทำหวือหวามากนักแต่การทำเพลงประกอบค่อนข้างตีความชัดเจนวัยเป้งนักเลงขาสั้น2จะพยายามตีแผ่หลายประเด็นของทั้งการเป็นนักเรียนนักเลงและมุมมองทางสังคมหลายด้านแต่พล็อตเนื้อหา บทสนทนาการดำเนินเรื่องราวยังมิอาจนำพาให้ไปถึงจุดสูงสุด และปลายทางของเนื้อหาได้ดีเท่าที่ควรอีกทั้งการที่เราเฝ้าคอยฉากแอคชั่นทวีคูณความเข้มข้นกลับกลายมาเป็นความตลกปนบู๊ซะอย่างนั้น และการแสดงของเหล่าเด็กหนุ่มมือใหม่ยังราบเรียบไปสักหน่อย แม้จะมีนักแสดงรุ่นพี่คอยประคับประคองแต่มิติ ของตัวละครก็ยังไม่สามารถส่งผ่านออกมาได้ดีเท่าที่ควรนี่ จึงอาจเป็นหนังแอคชั่น ดราม่าที่ตลกเบ้ามองรับ สำหรับคะแนนผมจะให้ไว้ที่ 5.7 เต็ม 10 ก็จะจากกันไปผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับงั้นผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ